ต่อมาจะมาดูสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงระดับน้ำทะเลนะคะ ก็ สามารถดูได้หลากหลายช่วงเวลา มีทั้งแบบ short term ก็คือระยะเวลาสั้นหรือว่า long term พวกการเปลี่ยนแปลงยุคน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ย ถ้าพูดถึงประวัติการศึกษาระดับน้ำทะเลในประเทศไทยนะหรือว่า ทั่วโลกอ่ะทั่วโลกก่อน มีการศึกษาตั้งแต่ปี 1950 นะคะ โดย เริ่มศึกษาการศึกษา SL อาจารย์ย่อมาจาก Sea Level Change นะคะ ก็คือการเปลี่ยนแปลงระดับน้ำทะเลที่ ชายฝั่งด้านตะวันตกของออสเตรเลีย นอกจากนั้นเนี่ยก็เริ่มมีวิธีเพิ่มขึ้นมา อย่างเช่นคาร์บอน 14 มีการหาอายุของ biological evidence ก็คือซากฟอสซิลที่เจอนะคะ ก็สามารถบ่งบอกได้ว่า เอ้ย มีการเปลี่ยนแปลงระดับน้ำทะเลเมื่อไหร่นะคะ มันจะบอกอายุ ของช่วงเวลาในอดีต ถัดมา นอกจากการเปลี่ยนแปลงระดับน้ำทะเลที่ดูแบบจากธรณีสัณฐานหรือดูจากพวก ฟอสซิลแล้ว ก็จะมีการวิเคราะห์ถึงสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงระดับน้ำทะเลนะคะ นอกจากมวลน้ำแข็งเนี่ยที่หายไปจริงๆแล้วในแต่ละพื้นที่เนี่ยถ้าเราจะศึกษาการเปลี่ยนแปลงระดับน้ำทะเลเนี่ยเราต้องดูด้วยว่าพื้นที่นั้นเนี่ยมีการแปรธรณีสัณฐานหรือว่าเทคโทนิกหรือเปล่า หมายความว่าแอ่งตะกอนของเราเนี่ยมันมีการยกตัวหรือว่ายุบตัวไหม เพราะว่าการยกตัวหรือยุบตัวของแอ่งตะกอนเนี่ยก็ทำให้ระดับน้ำทะเลเหมือนจะเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงด้วยซ้ำทั้งที่ระดับน้ำทะเลอาจจะอยู่เฉยๆ เพราะฉะนั้นก็ต้องพิจารณาด้วยว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมีเทคโทนิกหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ลักษณะ ระดับการเปลี่ยนแปลงระดับน้ำทะเลเนี่ยว่ามันเพิ่มขึ้นลง จากเทคโทนิกหรือการทรุดตัวเนี่ยทำให้ ความสูงหรือการเพิ่มขึ้นและก็การลดลงของระดับน้ำทะเลมีค่าไม่เท่ากันในแต่ละพื้นที่นะคะ มันก็คือเป็นคล้ายๆแบบเป็นคล้ายๆเป็น local factor แต่หลักๆแล้วก็คือมันก็จะสอดคล้องกันทั่วโลกนะคะ คำว่า eustatic เนี่ย หมายความว่า ระดับน้ำทะเลที่เปลี่ยนแปลงจากมวลน้ำแข็ง คิดภาพแบบมวลน้ำแข็งถูกดึงไปจากน้ำทะเล แล้วก็บางทีน้ำแข็งละลายเนี่ยมันก็จะส่งผลทั่วโลกนะคะ eustatic ตรงข้ามกับ isostatic isostatic ก็คือพูดถึงแค่เหมือนเป็น area ย่อยๆ ในแต่ละพื้นที่นะคะ เมื่อกี้เป็น worldwide นะทั่วโลก แต่ว่าถ้าในไทยเนี่ยก็มีการศึกษาเมื่อประมาณปี 1990
ค่ะ
ปีนี้ปี 2024 ก็ประมาณ 34 ปีมาแล้วนะคะ โดยดูจากลักษณะตะกอน sedimentology เนาะ ตะกอนวิทยาคือลักษณะการสะสมตัวของตะกอน ธรณีสันฐาน geomorphology แล้วก็ biology ก็คือพวกสิ่งมีชีวิตนะคะ ในประเทศไทยพบว่าในอดีตเนี่ยน้ำทะเลเพิ่มขึ้นจากระดับปัจจุบันขึ้นมาประมาณ 3-4 เมตร ในช่วงสูงสุดในช่วงมิดโฮโลซีนเมื่อประมาณหรือประมาณ 6,500 ปีที่แล้วนะคะ ในแต่ละประเทศก็มีการท่วมระดับการท่วมที่แตกต่างกัน ก็ขึ้นอยู่กับว่ามีเทคโทนิกหรือเปล่า และอีกอย่างหนึ่งก็คือการใช้พื้นที่ค่ะ ถ้าสมมติพื้นที่นั้นมีการสูบน้ำบาดาลขึ้นมามาก คิดภาพว่าน้ำเนี่ยถูกดึงออกไปเป็นช่องว่างพื้นดินมันก็ทรุดเนาะ การสูบน้ำบาดาลก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดการทรุดตัวของพื้นที่ ซึ่งอาจจะดูเหมือนระดับน้ำทะเลมันกำลังลุกเข้ามา แต่จริงๆมันอาจจะอยู่ที่เดิมก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการดูระดับน้ำทะเลในอดีตที่ลุกเข้ามา อันนี้จากการแปลภาพถ่ายทางอากาศค่ะ ถึงได้ภาพนี้ขึ้นมา แล้วก็ประกอบกับจุดๆ อันนี้ก็คือการกระจายตัวของชุมชนโบราณในอดีต ซึ่งมีการอยู่มากมายเนาะ แต่มีจุดสีดำ จุดสีดำก็คือเขาบอกว่าเป็นชุมชนที่อยู่ในระดับความสูงแบบที่2 ถึง 3.5 เมตร มันก็อยู่ริมชายทะเลนะ จะเห็นว่า อ้าว ถ้าเมื่อก่อนตรงนี้เป็นแผ่นดิน ทำไมไม่มีการตั้งชุมชนเลย แสดงว่าตรงนี้เป็นทะเลมาก่อน ชุมชนถึงอยู่ตรงแค่ตรงนี้เท่านั้นนะคะ ไม่ได้อยู่ตรงที่ราบพาดกลางตรงนี้ ไม่มีชุมชนโบราณเกิดขึ้น
ค่ะ
การศึกษาเพื่อจะดูว่าน้ำทะเลเนี่ยชายฝั่งโบราณหรือขอบของน้ำทะเลมันขึ้นมาถึงไหนมา ตอนแรกที่เราตั้งสมมติฐาน อาจารย์คิดว่าเราจะหา paleoshoreline แต่ถ้าไม่ได้หา paleoshoreline ก็โอเค ถ้าหาแนวว่าน้ำทะเลมันขึ้นมาสูงสุดตรงไหน เพราะฉะนั้นเราควรจะลากขอบเขตได้ว่าเนี่ยน้ำทะเลขึ้นมาถึงตรงนี้นะ
ค่ะ
เราจะดูจากอะไรได้บ้าง อันแรกไปภาพถ่ายทางอากาศหรือภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ อาจจะเห็นขอบของสันฐานที่เป็นที่ราบ หรืออาจจะต้องมีการผสมแบนทำให้มันเห็นลักษณะความแตกต่างของสีของดินอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งอันเนี้ยเป็นหลักเป็นอันแรกเลยที่ไม่ต้องใช้เวลาไม่ต้องไปไหนเลย เปิดภาพ Google Earth อาจจะดูได้เลย แล้วก็สุ่มเอาว่าตรงนี้น่าดูเนาะไป อีกอย่างหนึ่งที่จำเป็นต้องลงไปสำรวจก็คือ การที่เราจะไปสังเกตลักษณะธรณีวิทยาค่ะ แม้ว่าจะเป็นบนพื้นผิวบางทีก็เห็น อย่างอาจารย์ไปศึกษาตะกอน ที่นครศรีธรรมราช แปลภาพถ่ายทางอากาศเห็นละ มันมีแนวสันทรายโผล่ขึ้นมา ถัดจากชายทะเลปัจจุบันอะไกลเหมือนกัน พอขับรถไป เอ้ย บ้านสร้างอยู่บนสันทรายเลย เหมือนทรายชายทะเลเลย อันนี้คือโชคดีมากที่ไม่ต้องขุด แต่ก็มีบางอย่างที่ เฮ้ย มันถูกซ่อนอยู่ข้างใต้ เราอาจจะต้องเจาะไป เพราะว่าอาจจะมีคนเอาดินมาถมอะไรเงี้ย อันนั้นก็จะเป็นหลักฐานทาง ธรณีวิทยา ก็คือดูจากตะกอนชายหาดเก่า geomorphology อย่างเมื่อกี้ที่เป็นรอยเว้าทะเล บางทีก็จะมีหอยนางรมเกาะอยู่ เอาหอยนางรมไปหาอายุได้ หรือเป็นซากฟอสซิล อย่างเช่นวาฬอำแพงที่อาจจะมีคนขุดเจอหรือ อยู่ในบึงอะไรเงี้ยที่มันถูกพัดมาตายอยู่ตรงนั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลักฐาน3อย่างที่สำคัญ แต่เราก็ต้องลงไปภาคสนามถึงจะเจอ สุดท้ายอ่ะงานนี้เขาจะเอามาทำ sea level curve ค่ะ หรือว่ากราฟการเปลี่ยนแปลงระดับน้ำทะเล เคยเห็นไหมเคยเห็นกราฟการเปลี่ยนแปลงระดับน้ำทะเลไหม นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กราฟก็จะมี ความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง
ค่ะ
แล้วด้านนี้ด้านแกน x นะคะ ก็จะเป็นปีว่าปีไหนเนี่ยระดับน้ำอยู่เท่าไหร่บ้าง ซึ่งการได้ข้อมูลมาเพื่อจะมาล่างอย่างเงี้ย เราก็ต้องเก็บข้อมูลเป็นจุดๆๆๆอาจจะต้องมีข้อมูลจากคาร์บอน 14 ที่เป็นการ dating จากพวกฟอสซิล หรืออาจารย์เนี่ยก็จะทำการ dating จากพวกตะกอนทรายทำวิธี OSL dating นะ การเรืองแสง หรือการกระตุ้นด้วยแสงนะคะ ก็จะได้กราฟอันนี้เข้ามา ซึ่งตั้งแต่ในอดีตเนี่ยมีคนทำหลายแบบมากเลย มีหลายหลักฐานมาก ตั้งแต่มีคนบอกว่า เอ้ย จริงๆน้ำทะเลมันไม่ได้ขึ้นแล้วก็สูงมาครั้งเดียวแล้วค่อยลดระดับลงนะ มันอาจจะมีการเขาเรียกว่า fluctuation คือขึ้นขึ้นลงลง อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเราแบบจะเป็นยังไง จะเชื่ออันไหน ซึ่งหลักฐานที่แต่ละคนได้ก็ไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นหลักฐานที่อาจารย์ทำตอนประมาณป.โท ปี 2015 นะคะ ก็ตอนแรกแปลภาพไทยเลย ก็จะพบว่ามีแนวสันทรายในอดีตอยู่ตรงนี้นะ ห่างจากชายทะเลปัจจุบันแล้วก็ไปเจาะตะกอน ก็สามารถหาอายุได้ว่า อ๋อ เมื่อก่อนเนี่ยช่วงประมาณ 6,700 ปีเนี่ย น้ำทะเลเข้ามาสุดเลย แล้วมันก็ค่อยๆถอยลง เพราะว่าอะไร เพราะว่าอายุตะกอนเนี่ย อายุของการสะสมตัวเนี่ยมันเข้ามาแล้ว พอมันถอยตะกอนมันค่อยๆตกสะสมตัว จนถอยไปอยู่ใน ระดับปัจจุบัน
ค่ะ
ส่วนในบริเวณ ที่ราบภาคกลางตอนล่าง หรือที่ราบลุ่มเจ้าพระยานะคะ ก็มีคนศึกษาเหมือนกัน ก็น่าจะเป็นการเจาะ คอหรือเจาะตะกอนรวมทั้งการหาอายุด้วยวิธีคาร์บอน 14 แล้วก็ AMS นะคะ อันนี้ก็คล้ายๆกันแค่ AMS เนี่ยใช้ตัวอย่างที่น้อยกว่า การศึกษาตะกอนแล้วก็ดูจากฟอสซิลเนี่ยก็ทำให้สามารถแบ่งโซนต่างๆออกมาได้เนอะว่าโซนไหนเคย มีลักษณะเป็นอะไรมาก่อน อันนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
tidal flat ส่วนสีนี้ก็จะเป็นป่าชายเลนนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ข้อมูลของ Bangkok Clay เนาะเป็น Marine and Brackish Environment ก็คือเป็นสภาพแวดล้อมแบบทะเลแล้วก็แบบน้ำกร่อยนะคะ อยู่บริเวณ tidal zone หรือว่าที่มีน้ำขึ้นน้ำลง
ค่ะ
ตั้งแต่เจอตั้งแต่ผิวดินบางทีถึง 30 เมตรมีเศษพีชเปลือกหอยแล้วก็ปูนะคะ ขึ้นไปถึงอ่างทองแล้วก็สิงห์บุรี โดยเส้นประเนี่ยเขาลากแนวขอบเขต ชายทะเลโบราณ หรือว่าช่วงที่น้ำทะเลขึ้นสูงสุดเนี่ย Mid Holocene Shoreline at maximum transgression ก็คือระดับน้ำทะเลที่ สูงสุดนะคะอยู่บริเวณนี้ เหมือนรูปที่เราเอามาเลย อันนี้ก็จะเป็น ตำแหน่งในชายฝั่งโบราณนะคะ ในแต่ละปีก็ถอยลงมาเรื่อยๆนะ
ค่ะ
รูปนี้อาจารย์ก็เอามาจากภาพจากของอาจารย์มนตรีนะคะ ซึ่งเราว่าทำภาพสวยดี ก็จะเป็นการสะสมตัวของ Bangkok Clay ที่บอกว่ามีความหนาตรงบริเวณปากแม่น้ำแล้วก็รีบตีบบางลงเมื่อเข้าสู่แผ่นดินเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นอายุสมัยโฮโลซีนนะ ส่วนด้านล่างตรงนี้ที่เป็นแบบ สีออกน้ำตาลน้ำตาล อันนี้ก็จะเป็น สมัยที่เป็นไพลสโตซีนหรือว่ายุคน้ำแข็ง ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นโคลนสีน้ำตาล น้ำตาลออกน้ำตาลเหลืองๆ แล้วก็ อันที่เป็น กระป๋องกระป๋องอันนี้คิดว่าน่าจะเป็นทราย เพราะว่าตรงชั้นเนี่ยเป็นชั้นน้ำบาดาลที่คนกรุงเทพใช้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็อันนี้สภาพแวดล้อมแบบแม่น้ำสมัยไพลสโตซีน แล้วก็โฮโลซีนก็จะเป็น น้ำทะเลนะที่มีแบบ เป็นชายหาดที่เป็นโคลนนะคะเป็นชายโคลนชายหาดโคลน หมดแล้ว หลักๆก็จะมีความแตกต่างของโฮโลซีน Bangkok Clay นะเราเรียกว่า Bangkok Clay เป็นชั้นดินเหนียวกรุงเทพนะคะ แล้วก็แตกต่างจากไพลสโตซีน ที่เรียกว่า Bangkok Steppe Clay มีความแน่นมากกว่า มี พวกศิลาแลงเกิดจากการผุพังของหินที่อยู่ข้างใต้หินเดิม รูปนี้พูดไปแล้ว
ค่ะ
น่าจะไม่ค่อยเกี่ยวแล้ว อันนี้เกี่ยวละ ก็จะเป็น Sea Level Indicator หรือว่า สิ่งที่บ่งบอกว่าเนี่ยตรงเนี้ย มีน้ำทะเลเข้ามานะ หลักฐานทางบรรพชีวินวิทยาหรือหลักฐานทางชีววิทยานะก็สามารถดูจากซากฟอสซิลที่ตายแล้วก็ อยู่ใน living position ก็คือตอนที่มันอยู่ ตอนที่มัน มีชีวิตอยู่มันก็อยู่บริเวณนี้แหละ แล้วมันก็ตายตรงนี้นะคะ แล้วก็เจอในตะกอนแบบไหน ที่นิยมนำมาก็จะมีพวก พีทก็คือบ่งบอกถึงแบบป่าชายเลนพอเล่นหรือว่าเรณูวิทยานะคะเปลือกหอย เพรียงปูนะคะ ที่ไม่มีวาฬเพราะว่ามันเจอไหมหรือว่าแบบมันไม่ได้เจอง่ายๆนะมันเจอยากอันนี้เป็นตัวอย่าง
ค่ะ
ซากหอยนางรมอะค่ะที่ติดอยู่กับรอยเว้าที่อุทยานแห่งชาติ300ยอดนะคะเอาไปหาอายุ ได้ 5,500 ปี บางทีก็ ไม่รู้ว่ามีคนขุดบ่อมาก็เอ้ยมีเปลือกหอยมาเต็มเลยทั้งที่ตรงเนี้ยมันเป็นแบบคล้ายๆนาไม่ควรมีเปลือกหอยมาอยู่ตรงนี้แสดงว่าน้ำทะเลมันเข้ามา ก่อนอันนี้เป็นทุ่ง300ยอดที่อุทยานแห่งชาติ300ยอดนะคะจังหวัดประจวบ
ค่ะ
นอกจากนี้ก็จะเป็นพวกหลักฐานทางโบราณคดี เช่น พื้นที่ตรงนี้อย่างชุมชนอย่างบางที่ในจังหวัดราชบุรีหรืออะไรเงี้ยตอนปัจจุบัน